สวัสดีครับทุกคนครับ พี่ชาติพามาเที่ยวชมบ้านนะครับ บ้านและสวน บ้านพักตากอากาศ วิวท้องนาและก็ภูเขา มีต้นไม้ร่มรื่น ลำไยมะม่วง กล้วยมะพร้าว บ่อปลาไฟฟ้าประปา ที่เขตอำเภอสันป่าตอง บ้านกิ่วแลหลวงนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่กว่า ราคา 4 ล้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆกัน อันนี้เป็นบ่อปลา นี่มีผักบุ้ง มีปลา บ่อมีหลายบ่อนะครับ เดี๋ยวนี้ด้านทิศเหนือ มีกล้วย มีมะพร้าวเนี่ย ส่วนตรงนั้นก็จะนอกรั้วนั่นก็จะเป็นของเพื่อนบ้านด้านทิศเหนือ วิวโล่งๆ บ้านตรงนี้ก็คือสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะ
มันจะเที่ยวดีๆหน่อย เนี่ยเขาตัดมาแค่ดีนะ แต่ว่าตัดที่นี่จ้ะเขาตัดดีไง ตอนนั้นสูก็จะติดดีมันหลอดตัดอ่ะ มันลำบากนะ
ต้องตัดหญ้าใหม่ มีหน่อไม้ด้วยครับ บ่อปลาสวยงาม
ด้านหลังมีทางออก ออกมาตั้งแต่เดินก็
4 ไร่กับ 78 กะตารางวา ลำไยประมาณ 40 กว่าต้น มะพร้าว 60 เขตถึงตรงนี้นะครับ ที่เราอยู่ด้านในฮะ นี่คือด้านหลัง ปลานิล ปลาสะเด็ดกะ
ปลานิล ปลาสะเด็ด ที่มันยาว
โอเคครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูใน Facebook หรือว่าทักคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ อยู่ใกล้ๆ บ้านเชียงใหม่นะครับ สันป่าตอง สวัสดีครับ